การฝันว่าอาบน้ำอยู่แล้วงูเลื้อยขึ้นมาทางด้านหลัง รัดและแลบลิ้นแตะที่คอ สามารถตีความได้หลากหลายขึ้นอยู่กับรายละเอียดและความรู้สึกในฝัน ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นหลายแบบตาม ลักษณะของงูความรู้สึกและบริบทของฝันดังนี้ ฝันว่างูรัดจากด้านหลังแล้วแลบลิ้นแตะที่คอเป็นสัญญาณที่เชื่อมโยงกับความสัมพันธ์ ได้อย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะด้านความรักความใกล้ชิดหรือแรงดึงดูดบางอย่างที่ยากจะหลีกเลี่ยง คำทำนายลึกซึ้งจากสัญลักษณ์ในฝันนี้ งูรัดจากด้านหลัง หมายถึงความรักหรือความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นแบบไม่รู้ตัว บางครั้งอาจหมายถึงคนเก่ากลับมาหรือมีใครบางคนแอบคิดถึงคุณอยู่เงียบๆ หรือในอีกแง่คือความผูกพันที่อาจรู้สึกอึดอัด ไม่สามารถปฏิเสธได้ง่ายๆ งูแลบลิ้นแตะที่คอ คอเป็นจุดที่อ่อนไหวและสำคัญหมายถึงการสื่อสาร และพลังชีวิต งูแตะที่คอแปลได้ว่ามีคนพยายามจะเข้ามาส่งสัญญาณหรือพูดความรู้สึกบางอย่างกับคุณ อาจหมายถึงความหลงไหลหรือแรงดึงดูดอย่างลึกซึ้ง เชิงสัญลักษณ์ในด้านความรัก สัญลักษณ์ความหมาย งูรัดหลังมีคนสนใจคุณอยู่เงียบๆหรือคุณกำลังถูกใครบางคนจับตามอง งูแตะคอกำลังจะมีคนสารภาพรักหรือเปิดใจบางอย่างที่คุณคาดไม่ถึง รัดแน่นความสัมพันธ์ที่เริ่มจริงจังหรือกำลังจะเกิดพันธะบางอย่าง หากคุณโสดเท่ากับฝันนี้คือสัญญาณว่าความรักจะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว หากคุณมีคู่แล้วเท่ากับอาจมีคนอื่นเข้ามาทำให้รู้สึกสั่นไหว หรือเตือนว่าควรหมั่นเติมความหวานให้กัน ในฝัน ลักษณะของงู มีความสำคัญมากเพราะสีขนาดท่าทางและพฤติกรรมของงูสามารถเปลี่ยนความหมายของความฝันได้อย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะเมื่อเกี่ยวข้องกับความรักโชคลาภศัตรูหรือพลังงานบางอย่าง ลักษณะของงูในฝันและคำทำนาย หนึ่ง งูสีดำ น้ำตาลเข้ม สื่อถึงศัตรูความลับความเครียดที่ซ่อนอยู่ ในด้านความรัก อาจมีคนแอบชอบแบบไม่เปิดเผย หรือคนเก่าจะกลับมาแบบที่คุณไม่ได้คาดคิด สอง งูสีทอง สีเหลืองทอง เป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภใหญ่โดยเฉพาะด้านการเงินหรือมีคนมีบารมีมาเกื้อหนุน ในความรัก คู่ที่เจอกันตอนนี้อาจเป็น บุพเพ หรือมีความเกี่ยวพันจากอดีตชาติ สาม งูสีขาว งูเผือก งูศักดิ์สิทธิ์ฝันนี้มักหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาโปรดหรือเตือน ในความรัก ความรักที่บริสุทธิ์กำลังมีคนดีเข้ามาในชีวิตหรือคู่แท้ สี่ งูสีเขียว เขียวอ่อน งูแห่งความเปลี่ยนแปลงและการเยียวยา การงาน สุขภาพดีขึ้นเร็วๆนี้ ความรัก จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งอย่างสดใส อาจเป็นรักที่พัฒนาอย่างช้าๆแต่มั่นคง ห้า งูสีแดง สีส้ม งูแห่งพลังและอารมณ์รุนแรงบางครั้งหมายถึงความหลงใหลหรือปัญหาความรักที่เร่าร้อน ความรัก อาจมีมือที่สามความหึงหวงหรือเสน่หาที่รุนแรงเข้ามาเกี่ยวข้อง หก งูหลากสี ลายแปลกตา พลังงานลี้ลับหรือเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ระวังความสัมพันธ์ที่ดูดีเกินจริง หรือคนที่มีหลายหน้า อาบน้ำในฝันเท่ากับการชำระล้างสิ่งเก่าบวกการเริ่มต้นใหม่ ความหมายหลักๆ หนึ่ง สสางอดีตคุณอาจกำลังพยายามล้างบางเรื่องราว ความเจ็บปวด ความผิดหรือความกังวลที่เคยมี สอง จิตใจต้องการความสะอาด ความสงบความฝันกำลังสะท้อนว่า ใจคุณอยากปลดปล่อย หรืออยากสบายจากสิ่งที่กดดันอยู่ สาม เริ่มต้นใหม่เหมือนการอาบน้ำล้างฝุ่นชีวิตคุณอาจกำลังจะได้โอกาสใหม่ หรือเปลี่ยนทิศทางที่ดีกว่าเดิม ตีความจากลักษณะในฝัน รายละเอียดในฝันคำทำนาย น้ำใสสะอาดมีพลังบวกจะมีโอกาสใหม่ความสงบใจหรือคนดีเข้ามา น้ำขุ่น น้ำดำยังมีเรื่องบางอย่างในใจที่คุณไม่ปล่อยวาง หรือมีพลังลบต้องจัดการ อาบในที่โล่งแจ้งคุณกำลังกล้าเผชิญกับความจริงเปิดใจยอมรับ อาบในห้องน้ำปิดคุณกำลังสสางเรื่องส่วนตัวแบบเงียบๆหรือไม่อยากให้คนรู้ อาบน้ำพร้อมคนอื่นเรื่องในใจคุณอาจเชื่อมโยงกับความสัมพันธ์ คนรักหรือคนในครอบครัว เมื่อฝันว่าอาบน้ำบวกมีงูมารัด ความหมายจะเข้มข้นขึ้นเพราะมีสัญลักษณ์สองอย่างซ้อนกัน อาบน้ำเท่ากับต้องการปล่อยวางหรือเริ่มต้นใหม่ งูรัดเท่ากับความรักความผูกพันหรือบางสิ่งที่หนีไม่พ้น แปลว่า มีความรักหรือพันธะสำคัญกำลังจะเกิดขึ้นในช่วงที่คุณพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง ความรู้สึกในฝันส่งผลต่อความหมายอย่างไร หนึ่ง รู้สึกกลัวหวาดผวา บ่งบอกว่าในชีวิตจริงอาจกำลังเผชิญกับ ความกังวลความไม่มั่นใจหรือแรงกดดันบางอย่าง โดยเฉพาะถ้าฝันเกี่ยวกับงูอาจมีคนเข้ามาในชีวิตแบบไม่คาดคิด แล้วคุณรู้สึกรับมือไม่ไหวหรือยังไม่พร้อม เป็นฝันเตือนว่าให้ระวังคนใกล้ตัวหรืออารมณ์ของตัวเอง สอง รู้สึกเฉยเฉยหรือสงบ หมายถึงคุณ ยอมรับ สถานการณ์นั้นหรือจิตใต้สำนึกของคุณรู้สึกพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง ถ้าในฝันงูรัดแต่คุณไม่กลัวความรักหรือความผูกพันนี้อาจเป็นสิ่งที่คุณต้องการลึกๆโดยไม่รู้ตัว สาม รู้สึกอบอุ่นหรือรู้สึกดี ความสัมพันธ์ที่งูแทนอยู่ในฝันนี้ อาจเป็นคนสำคัญในอนาคตหรือความรักที่มีโชคลาภร่วมอยู่ด้วย โดยเฉพาะถ้าอาบน้ำด้วยความสุขแล้วงูรัดเบาๆไม่รุนแรงเป็นลางดีมากด้านความรักและชีวิตส่วนตัว สี่ รู้สึกอึดอัด ขยะแขยง อยากหนี เป็นสัญญาณว่ากำลังมีบางอย่างที่คุณไม่อยากยอมรับในชีวิตจริง อาจเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มั่นใจ หรือสถานการณ์ที่คุณรู้สึกโดนกดดัน ฝันว่า อาบน้ำบวกงูรัดจากด้านหลังบวกงูแลบลิ้นแตะที่คอ นอกจากจะเกี่ยวกับความรักแล้วยังเชื่อมโยงกับโชคลาภได้อย่างแรงมาก โดยเฉพาะถ้าคุณมีความรู้สึกชัดเจนในฝัน เช่นสงบอุ่นใจหรือไม่ได้รู้สึกกลัวจนเกินไป การตีความเรื่องโชคลาภในฝันนี้ หนึ่ง อาบน้ำเท่ากับล้างเคราะห์เปิดทางสิ่งดี บ่งบอกว่าโชคลาภหรือสิ่งดีดีกำลังจะเข้ามาหลังจากคุณปล่อยบางอย่างจากชีวิต ถ้าฝันว่าอาบน้ำจนรู้สึกตัวเบายิ่งชัดเจนว่ากรรมเก่าเริ่มคลาย และลาภใหม่จะเปิดทางเข้ามา สอง งูรัดเท่ากับพลังลึกลับที่ดึงดูดโชค ตามความเชื่อสายมูไทยและจีนงูเป็นสัตว์แห่งโชคลาภพลังลี้ลับและการเปลี่ยนแปลง ถ้างูรัดแล้วไม่ทำร้ายแปลว่าสิ่งดีจะเข้ามาแบบแนบแน่นเช่น มีโชคจากคนเพศตรงข้าม ได้รับโอกาสใหม่จากผู้ใหญ่ มีโชคลาภจากการเดินทางหรือสิ่งที่ไม่คาดคิด สาม งูแลบลิ้นแตะที่คอเท่ากับข่าวดี เงินที่กำลังมา คอเท่ากับจุดขอองค์การพูดการติดต่อและลมหายใจชีวิต งูแตะที่คอเหมือนสื่อว่า โชคจะเข้ามาผ่านคำพูดหรือคนที่ติดต่อคุณ เช่นมีคนชวนทำงานได้ข่าวเรื่องเงินหรือมีคนแนะนำสิ่งดีให้ คำทำนายโชคลาภจากฝันนี้โดยรวม ปัจจัยในฝันด้านโชคลาภ อาบน้ำใสสะอาดปลดล็อกเคราะห์เก่าลาภใหม่กำลังจะเข้า งูรัดแน่นแต่ไม่ทำร้ายมีโชคก้อนใหญ่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว งูสีทอง ขาว เขียวอ่อนลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้ใหญ่มีบารมี งูแตะที่คอมีข่าวดีเรื่องเงินงานหรือการติดต่อสำคัญ เคล็ดลับเสริมดวงหลังฝันนี้ สายมูแนะนำ จุดธูปเก้าดอกกลางแจ้งหรือถวายดอกไม้สีขาวให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้าน บูชาพระปางสะดุ้งมารหรือพระศิวลีเพื่อเปิดโชค ทำบุญเสริมดวงด้านคำพูด เช่นถวายไมโครโฟนหนังสือธรรมะหรือสวดมนต์ด้วยเสียง